ธิบายไปตามที่ผมประกอบนะครับ เนี่ยเวลาเวลาเราหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยไฟเขาก็จะชาร์จชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับเพื่อน เนี่ย แล้วก็ถ้าถ้าเราจะให้เขาเก็บพลังงานไว้เยอะแล้วก็จะปิดก่อนนะครับเพื่อนเนี่ยปิดก่อนแล้วก็ เนี่ย พอเราหมุนอยู่อย่างเงี้ย หมุน อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ คือวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปตอบเพื่อนๆที่ทักถามเข้ามาในหลังบ้านหรือว่าหลังไมค์นะครับเพื่อนๆว่าอยากขอดู ตะเกียง DIY ของผมที่ผม DIY ขึ้นมาว่าปั่นพลังงานหมุนด้วยมือนะครับเพื่อนๆว่ามอเตอร์แค่นั้นจะสามารถผลิตไฟได้จริงใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆคือวันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปให้ดูหรือว่าให้ เห็นกันในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆว่ามันมีอะไรบ้างองค์ประกอบ ข้างในกล่องที่ผมทำขึ้นมานะครับเพื่อนๆคือตัวนี้ผมทำขึ้นมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ไม่เคย มารีวิวหรือว่าให้ดูกันชัดเจนอธิบายให้ครบถ้วนว่ามีข้างในอยู่ข้างในมีอะไรอยู่ข้างในนะครับเพื่อน คือตัวนี้ผมก็จะมาบอกเลยนะครับว่าผมเอาอะไรประกอบเข้าไปเนาะ คือเอ่อพอพอมา คือระดับแรกก็มีมอเตอร์ปั่นปั่นไฟอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆคือตัวนี้ก็ผมมาประยุกต์ใช้ DIY เอานะครับเพื่อนมันเป็นมอเตอร์ชุดเกียร์ ดี ซี นะครับเพื่อนๆแล้วก็ พอเราหมุนอย่างเงี้ยพลังงานมันก็จะผลิตออกมาแล้วผมก็ให้ผ่านไดโอดเข้ามาหนึ่งตัวนะครับเข้าคาบาออกจากคาบาก็มาเข้าเอ่อ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ออกจาก ยู เอส บี นี่ก็จะเป็นไฟห้าโวลต์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ออกเอ่อออกจากนี้มาเข้าบอร์ดตัวชาร์จตัวนี้แปลงเป็นไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์มาเข้าแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆหนึ่งก้อนหนึ่งเซลล์นะครับเพื่อนๆ สามจุดเจ็ด โวลต์ลิเธียมไอออนหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับหนึ่งก้อนแล้วก็ออกจาก คือตัวตัวนี้จะมี บี เอ็ม เอส ในตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาเข้าบอร์ด มาเข้าบอร์ดควบคุมหลอดตัวนี้นะครับเพื่อนๆคือตัวนี้ผมว่าจะแกะออกมาแล้วนะครับเพื่อน แล้วก็ พออย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้หลายหลายชั่วโมงแล้วนะครับเพื่อนแล้วก็ไฟเขาหลีเริ่มจะหมดแล้วให้เพื่อนๆสังเกตเวลาผมหมุนนะครับเพื่อนๆว่ามันผลิตไฟได้จริงไหมนี่นะครับเพื่อนๆว่า ผมทำโกหกหรือว่า ชาร์จแบตไว้แล้วนะครับเพื่อนอันนี้คือจะชาร์จแบตก็ได้อยากจะหมุนก็ได้นะครับเพื่อนในกรณีที่เราไม่มีที่ชาร์จเนาะหรือว่าพกพาไปไหนติดไว้ในยามฉุกเฉินนะครับเพื่อนนี่นะครับผมจะเริ่มปั่นแล้วนะ เห็นไหมครับเพื่อน นี่นะครับดูตามคลิปเลยนะครับเพื่อนผมไม่ได้โกหกหรือว่าอันนั้นนะครับผมก็อธิบายไปตามที่ผมประกอบนะครับ เนี่ยเวลาเวลาเราหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยไฟเขาก็จะชาร์จชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับเพื่อน เนี่ย แล้วก็ถ้าถ้าเราจะให้เขาเก็บพลังงานไว้เยอะแล้วก็จะปิดก่อนนะครับเพื่อนเนี่ยปิดก่อนแล้วก็ เนี่ย พอเราหมุนอยู่อย่างเงี้ย หมุน อย่างเงี้ยเขาก็จะชาร์จแบตเนี่ยครับตัวนี้ก็จะสว่างนะครับ ก็จะเก็บพลังงานไว้ในแบตเตอรี่นะครับเพื่อน เนี่ย แต่ว่าผมแนะนำว่ามอเตอร์ตัวนี้ถ้าเราปั่นเป็นหลายนาทีเนี่ย คือรอบเขาจะจัดมากเพราะว่าเขาจะเป็นมอเตอร์ชุดเกียร์ข้างในเขาจะทนรอบกันรอบจัดมากนะครับตัวที่ผลิตไฟเนาะเขาก็จะเกิดความร้อนแล้วก็จะให้แนะนำว่า ให้พักเขาบ้างนะครับเพื่อนๆเนาะเนี่ย นี่นะครับ คือหมุนมันอย่างนี้ ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมใส่ไดโอดกันมันย้อนมาอยู่นะครับ ต้องหมุนมาฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับ ผมถนัดซ้ายเลยก็เลยทำหมุนเป็นฝั่งเอ่อซ้ายมือนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็ผมทำสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เพื่อนเนี่ย แล้วก็ผมก็เปิดดูนะครับเพื่อน เห็นไหมครับเขาก็จะเก็บพลังงานให้แต่ว่าแบตนี้ยังไม่เต็มแน่นอนครับ นอกจากเราจะหมุนมีเวลาก็หมุนไว้นะครับ แล้วผมก็จะปรับความสว่างตามมือนะครับ เห็นไหมครับเพื่อน นี่เลย เห็นไหมครับเพื่อน แล้วก็จะอยู่นานหรือว่าจะอยู่ไม่นานก็แล้วแต่เราหมุนนะครับ เพื่อน แต่ว่าจะช่วย จะช่วยเราอีก อ่า อะไรล่ะ นี่นะครับ จะช่วยเราได้หลายนาทีหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ในยามที่ฉุกเฉินอยู่ในเต็นท์หรือว่าในไหนก็เวลาไฟดับนะครับเพื่อน โอเคเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ว่าผม ก็ให้ดูเลยว่าข้างในเนี่ย ตามนี้เลยที่ผมประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อนไม่ได้มีแบตอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับเพื่อนๆเนาะโอเคครับผมขอบคุณนะครับ